คุณแอร์จะให้ผมเล่นละครคุณจริงๆเหรอครับ
ตอนนี้กองถ่ายเขากำลังรอตัวคุณอยู่นะ ไม่รีบไปหรอ
แต่บทวันนี้เทนเป็นคนเล่นไม่ใช่เหรอครับ
ฉันว่าคุณรีบไปดีกว่า ก่อนที่ผู้กำกับเขาจะวีนเอา
ครับ
คุณแอร์ครับ ผู้กำกับให้มาตามครับ
คุณมาก็ดีแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันให้คุณเนี่ยเตรียมชุดให้บอสเขาหน่อยนะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไร เรื่องนี้ฉันคุยกับผู้กำกับเอง
ได้ครับ
คัด
ฉันเลือกคนนี้แหละ
ครับ คุณแอนแน่ใจเหรอครับ บอสเขาเป็นคนมีความพยายามก็จริงอะแต่ภาพลักษณ์และความสามารถอะยังสู้คุณเทนไม่ได้เลยนะครับ
ยอมรับนะว่าเทนเนี่ยเขาแสดงดีก็จริง แต่ก็ยังไม่ดีพอนะ แล้ว character ของเทนเนี่ยก็ยังไม่เหมาะกับหนังที่ฉันสร้างเอาไว้ด้วย แถมนิสัยเขาก็ คุณบอส เมื่อกี้คุณแสดงได้ดีเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ แต่ผมว่าผมต้องพัฒนาอีกเยอะเลย
คือตอนเนี้ย ฉันว่าฉันมีแผนจะทำภาพยนตร์อะแล้วฉันก็เขียนบทเสร็จแล้วด้วย ฉันอยากให้คุณไปเล่นให้นะ แต่ว่าฉันก็ต้องคอยปรึกษาทางทีมด้วยอะ ซึ่งฉันว่าคุณอาจจะมีโอกาสที่ไม่ถูกคัดเลือก แต่ว่าถ้าคุณจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับที่ตัวคุณด้วยนะว่าคุณพยายามมากน้อยแค่ไหน
ผมสัญญาครับ ผมจะทำให้ได้
สู้ๆ
วันนี้กระเป๋าสวยนะคะ อ้าว ไม่ได้เจอตั้งนานนี่ แม่ วันนี้มีผู้ติดตามมาด้วยเหรอ ว่าแต่มาเล่นบทอะไรอะ อย่าบอกนะว่ามึงไปเล่นบทของเหลือที่เขาไม่ต้องการกันแล้วเนี่ย ก็อย่างว่านะมึงเนี่ยมันชอบของเหลืออยู่แล้วนี่
นี่คุณเทน คุณไม่รู้หรอคะว่าคุณบอส
ไม่เป็นไร บทไหนก็สำคัญหมดแหละฉันขอตัวนะเว้ย
เชิญ
ของเหลือไป
คุณบอสคะทำไมคุณบอสไม่ให้ฉันพูดหรอคะ ถ้าเขารู้ว่าคุณบอสอะเป็นพระเอกหนังของคุณแอร์อะฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเขาอะจะทำตัวยังไง
ไม่เป็นไรหรอก รีบไปเถอะไป
อารยา นี่มันชุดอะไรเนี่ย ฉันเป็นถึงนักแสดงดังเลยนะเว้ย
ก็แค่การแสดงไม่ใช่เหรอ ก็แค่เล่นตามบทที่เขาส่งให้ คิดว่าตัวเองใหญ่มาจากไหน อยากเล่นก็เล่น ไม่อยากเล่นก็ออกไป
เฮ้ย พี่เทน นี่แกคิดว่าตัวเองเป็นใครฮะถึงกล้าพูดกับพี่เทนเขาแบบเนี้ยรู้ไหมคนอื่นตำแหน่งสูงกว่าแกเขายังไม่กล้าพูดกับพี่เทนแบบนี้เลย
ฉันไม่สนหรอกนะว่าเมื่อก่อนคุณเป็นใครอยู่ที่ไหนแต่ตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ที่กำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแรกและเรื่องใหม่ของคุณบอส ส่วนคนที่ทำตามกฎไม่ได้เนี่ย ก็ออกไป
ภาพยนตร์ของไอ้บอสอะไอ้กระจอกนั่นเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยมันทำได้แค่เอาตัวละครที่ฉันทิ้งไปแสดงตอนนี้มันเป็นนักแสดงแล้วไม่แน่ มันอาจจะใช้วิธีสกปรกก็ได้
ดูมันอกมั่นใจดีจังเลยเนาะ แถมปากยังเก่งซะด้วย
คุณคือคนที่ผู้ช่วยผู้กำกับบอกว่าเล่นก็ห่วยเล่นก็แข็งแถมยังไม่ฟังทีมงานอีกผมบอกแล้วใช่ไหมคนที่ไม่ได้รับอนุญาตห้ามเข้าไปเรียกรปภ.มาเอาตัวออกไปเลย
ผู้กำกับครับ ผู้กำกับฟังผมอธิบายก่อนนะครับผู้กำกับ ไอ้บอส เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่ใช่เหรอแล้วมึงก็ยังเป็นนักแสดงที่ดีด้วยอ่ะช่วยกูพูดผู้กำกับหน่อยดิช่วยพูดหน่อยนะบอสนะ
พี่บอสเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วยกันได้ไหมอะคือหนูรักพี่จริงๆนะหนูรู้ว่าหนูมันเลวพี่ให้โอกาสหนูอีกครั้งหนึ่งนะ
ปล่อย แย่งแฟนกูขนาดเนี้ยยังกล้าเรียกตัวเองว่าเพื่อนที่ดีที่สุดอีกเหรอ ส่วนหนู เห็นพี่เป็นแค่ตู้ ATM ใช่ปะ ทรยศกันขนาดนี้ยังกล้าขอคืนดีแสดงละครเก่งนะ เก่งกว่าพี่สิ
เลิกพูดไร้สาระกันได้ละ เรียกรปภ.มาเอาตัวออกไปแล้วก็ไปบอกผู้กำกับคนอื่นด้วยนะ ว่าไอ้คนเนี้ยมันไม่ได้เรื่อง
ได้ค่ะ
ป้าบอส ใกล้เวลามอบรางวัลแล้วด้วยเดี๋ยวสาย
ครับ
บอสบอสบอสทุกคนบอสผู้กำกับครับผู้กำกับมาบุกที่บ้านก่อนครับ
ฉันไม่น่าเชื่อคนอย่างแกเลยเนี่ย
ขอเชิญพบกับคุณบอสเจ้าของรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมวันนี้คุณบอสจะมาแชร์เคล็ดลับกับทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมบอสสารัตครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรหรอกนะครับผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำนะครับ มีใครบางคนเคยบอกผมว่า เมื่อความพยายามอยู่ต่อหน้าพรสวรรค์ สิ่งนั้นก็ไม่มีค่าอะไรเลย และสิ่งที่ผมอยากบอกกับทุกคนคือ ในโลกใบนี้ มีใครบางคนนำหน้าคุณอยู่เสมอ และมีใครบางคนตามหลังคุณอยู่เช่นกันจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้นก็พอแล้วครับขอบคุณครับ
บอสนายนี่เก่งจริงเลยนะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณบอส
ร่วมงานกันครั้งแรกก็คว้าเอารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมาให้เลยนะ สุดยอดจริง
ขอบคุณผู้กำกับมากครับแล้วก็ทีมงานคุณภาพทุกคนด้วยครับ